สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับเกม Undecember นะครับ วันนี้จะมาว่าในเรื่องของลาคิม่าและข้อควรระวังการใช้ลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของลาคิม่าไม่ว่าคุณจะได้มาด้วยวิธีการใดก็ตามแต่ ตัวของรูปปั้นลาคิม่านี้จะปลดล็อกนะ เพื่อให้คุณเอาลาคิม่ามาใส่ได้ มาดูลาคิม่ากัน ลาคิม่าจะมีตัวของเลเวลและก็ตัวพรนะครับ ตัวของเลเวลก็คือคุณจะสามารถใส่อุปกรณ์ตามชนิดที่ระบุในลาคิม่าได้นะ ตัวของอุปกรณ์นั้นจะต้องมีเลเวลเท่ากับหรือน้อยกว่าเลเวลของลาคิม่านะ และคุณจะใส่ลาคิม่านั้นได้ คุณต้องมีพรถึงด้วย ซึ่งพรนี้หาได้จากยันและลูกกางนั่นเองนะ มาที่ข้อควรระวังของลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวของลาคิม่าจะมีตัวแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันนะ ตัวของลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณใส่แล้วค่า status บางอย่างจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าข้อควรระวัง เช่น พวกค่า status ที่เป็นผลเสียจะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน เช่น ถ้าคุณใส่กฎแห่งกรรมความดื้อรั้นแห่งภูเขาจะเห็นว่าลดความเร็วเคลื่อนที่ลง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม พอมาดูผลข้างล่าง จะเห็นว่าลดความเร็วเคลื่อนที่ลง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่จุดสาม จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหก ซึ่งรวมแล้วจะได้ ห้าจุดหนึ่งหก มันก็ปัดเป็น ห้าจุดสอง นะ และอย่างเช่น ถ้าคุณใส่แหวนที่ก้าวพ้นการหักเหของคาสโทในลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าตัวของแหวนจะมีความสามารถคือความเสียหายฟาดฟันลมบ้าหมูลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่ในลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเห็นว่าความเสียหายฟาดฟันลมบ้าหมูลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้จะเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะ ถ้าคุณเล่นฟาดฟันลมบ้าหมู คุณไม่ควรเอาแหวนนี้มาใส่ในลาคิม่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้มีทริคดีๆมานำเสนอก็จะมานำเสนออีกนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ